ทาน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 เสียงเข้ามาเนี่ยเช็คดิเสียงเข้ามาเนี่ยเสียงเข้าแล้วเทิดเทิดเทิดโอเคทาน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  editor ตัด spot ตัวนี้ใครเป็นคนตัดเนี่ย จังหวะแม่งแบบ hard sell จัดแบบ ดูนี่นะ ทุกคนดูนี่นะ นี่ See it in IMAX Ticket now จองเลย โอ้โห โคตร hard sell เลย เฮ้ยเออเออพอที่จะเห็นอะไรเยอะขึ้นนะ อย่างน้อยๆนะ สิ่งแรกที่เราได้เห็นก็คือซีนที่ Lex Luthor บุกป้อม Introvert อืมนะครับ ชื่อมันคือ Fortress of Solitude ใช่ไหมเป็นป้อมแบบป้อมเดียวดายป้อม Introvert ของพี่ Big Blue เรา แล้วเราก็ได้เห็นนะ คนที่ Lex Luthor ขนมาด้วยก็จะมี The Engineer ใช่ไหมแบบเปลี่ยนร่างเป็นอาวงอาวุธได้ใช่ไหมอัลตร้าแมนอัลตร้าแมนนี่ก็คือซูเปอร์แมนเลวว่างั้นเถอะ แล้วก็มี อี อีฟ อี อีฟ คือกิ๊กเล็กลูเทอร์เอาว่าง่ายๆ เด็กเด็กเสีย อี อีฟ นี่คือเด็กเสีย น่าจะมาเก็บงานแหละ อืม ก่อนหน้านี้ปล่อยตัว ห้า นาทีออกไปใช่ป่ะ แล้วก็เหมือนเป็นแบบซูเปอร์แมนโดนต่อยมาสะบักสะบอม ต้องการกลับมา heal ใช่ไหมและไอ้ป้อม Introvert ของซูเปอร์แมนเนี่ยก็คือเหมือนมีคล้ายๆ แบบแว่นขยายอันเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเท่าบ้านอะไรเงี้ย <laughs> แบบว่าใช้ scope ตัวแสงอาทิตย์ คือการที่จะใช้แสงอาทิตย์มา heal ซูเปอร์แมนได้เนี่ย มันต้องการแสงอาทิตย์ที่เข้มข้น เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องมือที่เราเห็นเนี่ย เป็นเครื่องมือในการ scope แสงอาทิตย์ เพื่อให้ได้แสงอาทิตย์เข้มข้นมา heal ซูเปอร์แมน เอาง่ายๆ ไม่ต้องบินไปหาดวงอาทิตย์ก็ได้ อยู่บนโลกก็ heal ได้เลย สะดวกสบาย เป็นแสงอาทิตย์แบบแสงอาทิตย์ Delivery <laughs> นี่เป็นเครื่องสร้างแสงอาทิตย์ Delivery นี่มัน Delivery แสงอาทิตย์มา heal ซูเปอร์แมนถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยไอในป้อม Introvert เนี่ยมันจะมีเหมือนแผงวงจรควบคุมนะ ในการควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ที่ใช้งานในป้อมในบ้านมันนะ โดยที่มันจะมีคล้ายๆกับพูดไงเดียเหมือนพนักงานจะจะพูดว่าพนักงานพี่เลี้ยง พ่อบ้านก็ได้ มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์อัจฉริยะ มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันที่ Lex Luthor อาจจะร่วงรู้แล้วว่าซูเปอร์แมนเนี่ยสามารถใช้แสงอาทิตย์ในการรักษาตัวเองได้ นั่นหมายความว่า Lex Luthor ก็พยายามทำทุกวิถีทางแหละ ในการที่จะทำให้ซูเปอร์แมนเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบากมากขึ้น อย่างน้อยๆนะทำให้ซูเปอร์แมนแม่งแบบฮิวได้ยากขึ้นนะไม่มีแสงอาทิตย์ Delivery เหมือน ที่เคยมาแล้วนะ เอ้ยถ้ามึงจะฮิวก็ต้องออกไปฮิวไกลๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเสียเวลงเวลาว่ากันไปใช่ป่ะแต่ก็อ่ะเล็กลูเทอร์มาเก็บงานอย่างน้อยๆนะ ตรงนี้น่าจะเป็นอย่างนั้น มันจะมี dialogue ของเล็กซ์ลูเทอร์นะมันบอกว่าซูเปอร์แมนเนี่ย คือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลกใบนี้เลยใช่ไหมตามแผนแล้วเนี่ย กูจะฆ่ามึง และ อีดอกนักข่าวที่สำมึงด้วย กูจะฆ่ามันด้วย และไม่พอบิดามารดอนญาติโกโหติกาของมึงเนี่ย กูจะกุดหัวมันเสียให้หมดไอ้เจ๊ตาแม่ <laughs> คือโกรธมากแค้นจัดการที่เล็กซ์ลูเทอร์พูดประโยคนี้ออกมาเนี่ยมันทำให้เห็นชัดเจนเลยนะว่าความชิบหายวายป่วงความเวนาสันตโลทั้งหมดน่ะก็คือเล็กซ์ลูเทอร์อยู่เบื้องหลังเอเล็กซ์ลูเทอร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนรวยประสบความสำเร็จในชีวิตตั้งแต่เด็กๆเป็นเหมือน Mad Unicorn ตัวแรกของจักรวาล ดี ซี อี ยู เลยนะครับ นั่นก็คือประสบความสำเร็จแต่เด็กร่ำรวยจัดแต่ว่าเสือกใช้ อำนาจของตัวเองทั้งเม็ดเงินทั้ง connection อะไรต่างๆในทางที่เหี้ยนิดนึงก็คืออิจฉาเนี่ยอิจฉาซูเปอร์แมนไม่ชอบเลยอีสัตว์นี่คือแบบมึงเป็นเอเลี่ยนที่ทุกคนบนโลกไปรักมึงได้ยังไงมึงไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำอีสัตว์อีดอกทองอะไรเงี้ย <laughs> มันก็เลยพานไปหมดว่าแบบเฮ้ยอีนักข่าวที่สับมึงอ่ะอีลูอิสเหลนลูอิสหลูนอะไรนั่นน่ะหรือกูจะคิวมึงด้วยใครที่เกี่ยวข้องซูเปอร์แมนไล่คิวหมดเพราะฉะนั้นไอเหตุการณ์ ต่างๆที่สร้างความลำบากให้ อ่าซูเปอร์แมนหรือเหตุการณ์ทุกอย่างที่มีผลกระทบกับซูเปอร์แมนน่าจะมีเล็กซ์ลูเทอร์ วางแผนอยู่เบื้องหลัง แน่นอนและในตัวอย่างนี้เราก็ได้เห็นคำพูดของซูเปอร์แมนที่พูดตอบเหมือนพูดตอบนะเขาตัดตัวอย่างเหมือนพูดตอบกันฝั่งซูเปอร์แมนก็พูดตอบไปว่าไม่ว่ามึงจะวางแผนเอาไม่ไม่ซูเปอร์แมนต้องต้องสุภาพหน่อยนะเออเป็นสุภาพหน่อยเป็นซูเปอร์แมนไงต้อง ไม่ว่าคุณจะวางแผนทำอะไรมานะครับคุณเล็กซ์ลูเทอร์แผนของคุณเนี่ย ไม่มีทางสำเร็จแน่ฮะฟู <laughs> ประมาณนั้นก็คือ เราได้เห็นชัดเจนว่าซูเปอร์แมนเขาอ่ารู้ไม่ว่าจะรู้ช้าหรือเร็วแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะมีจุดที่ซูเปอร์แมนรู้ตัวว่าใครอยู่เบื้องหลังในการก่อความวุ่นวายนี้เพราะฉะนั้น dialogue สองอย่างเนี่ยมันบอกให้เราเห็น พอสมควรว่า position ของซูเปอร์แมนปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันจะเป็น position ความบาดหมางระหว่าง Lex Luthor กับซูเปอร์แมนโดยที่เนื้อเรื่องน่าจะไม่ได้เน้นแค่การต่อสู้ระหว่าง Lex Luthor กับซูเปอร์แมนเพียงอย่างเดียวแต่มันจะเป็นการให้เราเห็น ความสามารถอีกหนึ่งอย่างของ Lex Luthor นั่นก็คือการบงการและป่วนหลายๆจุดนะครับมันจะมีเรื่องหนึ่งที่ Lex Luthor มันพูดเอาไว้ประมาณว่าพวกนั้นน่ะ มันอยู่ข้างซูเปอร์แมนใช่ไหมงั้นปล่อยให้มันตายผมว่าพวกนั้นที่ Lex Luthor พูดเนี่ยน่าจะเป็นไปตามที่ editor เขาลำดับเหตุการณ์ก็คือพวกประชาชนในโบลิเวียประชาชนในโบลิเวียนะครับชักธงเหลืองประกาศกร้าวว่ากูจะกินเจไม่ใช่ <laughs> ขึ้นธงเหลืองก็นึกว่าจะกินเจตอนแรก <laughs> ไปซูเปอร์แมนบอกว่าอยู่ข้างซูเปอร์แมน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 นะครับนี่แหละน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดความ วินาศสันตโลภายในโบลิเวียนะครับแต่คราวนี้มันจะมีไอชุดเกราะหุ่น Hammer of Bolivia ไม่แน่ใจว่า position ของ Hammer of Bolivia เนี่ยคืออะไรทำไม Hammer of Bolivia ถึงมาสู้กับซูเปอร์แมนอะไรเงี้ยผมไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือทั้งหมดนี้คือแผนของ Lex Luthor แน่นอนคือแบบแม่งกูพานเลยอะ ใครที่เกี่ยวข้องกับซูเปอร์แมนไม่ว่าจะแบบคอเอาเรียกร้องสนับสนุนส้นตีนอะไรก็ตามไม่ว่าจะสนับสนุนมากน้อยถ้ากูได้ยินมึงสนับสนุนกูกับมึงคืออยู่ฝั่งตรงข้ามกันอะไร feel นั้น Lex Luthor มันชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เห็นชัดเจนในนี้ก็คือ position ของทีม Justice League International ไอ้ทีม Justice League International เนี่ยเป็นทีมที่ก่อตั้งโดย Maxwell Lord นะ Maxwell Lord รับบทโดยน้องชายของเจมส์กันก็คือชอนกันไอ้ทีม Justice League International เนี่ยเป็นทีมที่เป็นทีมซูเปอร์ฮีโร่ที่มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับซูเปอร์แมนอ่ะซูเปอร์แมนเหมือนเป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เอกชน นะครับไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลรัฐเบิร์นเฮียอะไรกฎของรัฐบงรัฐบาลอะไรก็ไม่สนกูแค่จะทำดีทำไมมันยุ่งยากขนาดนั้นวะประมาณนี้นะซูเปอร์แมนนะครับเพราะฉะนั้นซูเปอร์แมนก็จะเป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ที่ทำดีแต่กูไม่สนนะสนที่สัญญงสัญญาข้ามแดนข้ามเดินเฮียอะไร ส้นตีนกูไม่สนนะกูแค่จะช่วยคนนะครับแต่ไอ้ Justice League International เนี่ยเหมือนเป็นเหมือนเป็นตัวแทนของฝั่งรัฐบาลนะเอ่อเคลื่อนไหวภายใต้กฎและข้อบังคับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม็กเวลลอร์เป็นนักธุรกิจไงเออมันก็แบบ สร้างทีมซูเปอร์ฮีโร่ของตัวเองก็เพื่อผลประโยชน์ส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ Justice League International ทีมนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเขาจะเข้าข้างซูเปอร์แมนมันจะมีอยู่สองซีนที่เป็นคำพูดจากสมาชิกในทีม Justice League International นี้นะครับคนแรกคือกายการ์ดเนอร์กายการ์ดเนอร์บอกกับซูเปอร์แมนว่ารีบลงมือเถอะพี่เบิ้มบิ๊กบลูส์อะไรเงี้ย <laughs> นะครับก็เหมือนเป็นการแบบเหมือน เป็นการ cheer up นะแบบจะทำอะไรก็รีบทำเถอะอะไรเงี้ยก่อนที่มันจะเละเทะตุ้มเป๊ะไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยมึงตัดสินใจเหอะอะไรเงี้ยคือซูเปอร์แมนเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ perfect เก่งที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นเนี้ยมันถูกตลบเล่าและถูกนำเสนอมาตั้งแต่ใน comic แล้วอย่างเช่นการเล่นกับเรื่องการตัดสินใจของซูเปอร์แมนต่อให้มึงมีความเร็วแบบเหนือแสงซูเปอร์แมนมันเร็วมากถูกไหมแต่มึงก็ต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยเลือกที่จะช่วยซ้ายหรือขวา ถ้ามึงไปทางซ้ายขวาจะชิบหายถ้ามึงไปทางขวาซ้ายจะชิบหายอะไรอย่างเงี้ยนะประเด็นพวกนี้มันเล่นกับซูเปอร์แมนอยู่เรื่อยๆอีกเรื่องนึงก็เล่นอยู่เรื่อยๆคือเรื่องการเมืองเรื่องแบบความยุ่งยากระบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอยู่ในซูเปอร์แมนเหมือนกันการที่กายการ์ดเนอร์พูดว่ารีบลงมือเหอะพี่เบิ้ม นั่นหมายความว่าทีม Justice League International ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จะเข้าข้างซูเปอร์แมนกับอีกตัวละครหนึ่งในทีมที่พูดกับซูเปอร์แมนก็คือมิสเตอร์เทริฟิกมิสเตอร์เทริฟิกพูดกับซูเปอร์แมนไว้ว่าหยุดดิ ซุปหยุดดิ หยุดเล่นดิ <laughs> ประมาณนั้น ซูเปอร์แมนก็แม่งแบบล่อแร่นะแล้วก็ฟื้นกูไม่ได้เล่นกูกำลังทำสิ่งที่สำคัญอยู่เสียงหลงด้วย <laughs> <laughs> เนี่ย ถึงบอกว่าเจมส์กันน่ะตอนที่ยังตัวอย่างไม่ฉายอ่ะเขาเคยตอบกับนักข่าวไปซูเปอร์แมนน่ะมันจะไม่ตลกโปกฮาเหมือนตอนคุณดูแบบ Guardian of the Galaxy เหมือนตอนคุณดู Suicide Squad หรอกนะอืมมันจะจริงจังขึ้นนะอันนี้ก็บอกให้รับทราบกันก่อนนะทุกคนแต่จากที่ผมเห็นเนี่ย ตลกครับ <laughs> แต่ผมผมพอที่จะเข้าใจเจมส์กันอยู่คือณวันนั้นน่ะเขาต้องการจะบอกประมาณว่าแบบเนื้อเรื่องมันจริงจังขึ้นซูเปอร์แมนมันเป็นเหมือนแบบตัวแทนของอเมริกาเป็นผู้ชายที่ perfect สุดในโลกแข็งแกร่งหล่อเหลาเอาการอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในซูเปอร์แมนครั้งนี้ก็จะมีเรื่องการเมืองด้วยมีอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่การที่ซูเปอร์แมนตอบมิสเตอร์เทริฟิกแบบนี้แบบกูไม่ได้เล่นกูกำลังทำสิ่งที่สำคัญอยู่ เนี่ย <laughs> ตลกเฮียยังไงมันก็ดูตลก <laughs> แล้วก็อ่ะอีกซีนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือซีนนี้นะซีนนี้เป็นซีนที่เราได้เห็นซูเปอร์แมนกำลังอุ้มเด็กทารกตัวเขียวๆโป้งเหน่งไอเด็กโป้งเหน่งตัวเขียวเนี่ยมันมีชื่อว่าเบบี้โจอี้ไอเบบี้โจอี้เนี่ยเป็นลูกของเมตาโมโฟในช่วงไม่นานมานี้เนี่ยมันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นหนังสือที่บอกข้อมูลเกี่ยวกับจักรวาล ดี ซี ยู ของเจมส์กันนี่แหละเหมือนทำให้แฟนใหม่นะครับเป็นหนังสือเด็กหน่อยนะเอ่อเพื่อแบบเหมือน อย่างน้อยๆเนี่ยทำความเข้าใจกันเล็กน้อยเหมือนคล้ายๆกับเป็นออเดิร์ฟก่อนนะแบบดื่มอะไรเย็นๆให้มันชื่นใจก่อนครับ <laughs> ก่อนจะดูของจริงครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีข้อมูลที่พูดถึงเมตาโมโฟกับเบบี้โจอี้อยู่ซึ่งข้อมูลที่พูดถึงเมตาโมโฟก็คือลูกของเมตาโมโฟก็คือเบบี้โจอี้นี่แหละโดนเล็กซ์ลูเทอร์จับตัวไปเพื่อเป็นตัวประกันให้ทำตามคำสั่งคล้ายๆกับว่ายื่นข้อเสนอให้เมตาโมโฟว่าแบบอ่ะมึงเลือกฝั่งมาว่ามึงอ่ะจะอยู่ฝั่งไหนระหว่างอีเอเลี่ยนบิ๊กบลูนั่น กับกู เล็ก fucking ลูเทอร์เลือกมาโดยที่จับลูกเขาเป็นตัวประกันก็แน่นอนเมตาโมโฟมันก็ต้องอ่ะผมผมเลือกเฮียก็ได้ครับเล็ก fucking ลูเทอร์ผมเลือกเฮียได้ <laughs> อะไรเงี้ย ขอให้ลูกผมยังปลอดภัยอยู่ก็พอนะอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นเราจึงได้เห็นว่าเมตาโมโฟถูกเล็กซ์ลูเทอร์จับไว้นะครับผมแล้วก็มีซีนที่เป็นเหมือนพลังของเมตาโมโฟเออเนี่ยข้อมูลผมไปหามานะครับมีคนบอกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นพลังของเมตาโมโฟ นะครับซึ่งก็เชื่อมโยงกับข้อมูลที่อยู่ในหนังสือการ์ตูนนั่นแหละนะครับแล้วก็ยิ่งมาได้เห็นเบบี้โจอี้อีกเนี่ยก็น่าจะชัวร์แล้วว่าเมตาโมโฟ อ่ากระทำทุกอย่างจากการเหมือนคล้ายๆจากการบงการของเล็กซ์ลูเทอร์แต่ผมว่าในที่สุดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นช่วงสั้นๆแหละ เรื่องราวของเมตาโมโฟอ่ะน่าจะเป็นช่วงสั้นๆช่วงหนึ่งของหนังเท่านั้นเองที่แบบเอ่อเหมือนเข้ามาเป็นอุปสรรคหนึ่งที่เล็กซ์ลูเทอร์สร้างและซูเปอร์แมนก็น่าจะแก้ได้ในที่สุดนะครับเพราะว่าฉากนี้คือซูเปอร์แมนอุ้มแบบไอ้เบบี้โจอี้ไว้แล้วไงก็น่าจะใกล้จะแก้ปัญหาได้แล้วปะก็น่าจะช่วยลูกของเมตาโมโฟได้แล้วเพราะฉะนั้นเมตาโมโฟก็น่าจะแบบผ่านไปอุปสรรคนี้ก็ แก้ไปเช็คติ๊กอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะฮะมาถึงอีกสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คืออ่าทีมงานกีกี้ทหารของเล็กซ์ลูเทอร์แก๊งทหารของเล็กซ์ลูเทอร์เนี่ยเขาจะเรียกพวกนี้ว่าแรปเตอร์เป็นคล้ายๆกับกลุ่มทหารที่ขึ้นตรงกับเล็กซ์ลูเทอร์โดยตรงเออเล็กซ์ลูเทอร์คัดมาแบบไอ้นี่เป็นทหารเก่งความสามารถสูงแล้วก็ตัวเล็กซ์ลูเทอร์เองเขาก็สร้างชุดเกราะให้พวกแรปเตอร์เนี่ยใส่เพื่อใช้ในการต่อสู้กับซูเปอร์แมนได้อย่างสูสีคือเล็กซ์ลูเทอร์ถ้าคุณนึกไม่ออกลองนึกภาพถึงโทนี่สตาร์กในจักรวาลที่ชั่วร้ายก็ได้ นะซูเปอร์แมนมีอัลตร้าแมนใช่ไหมเออที่เป็นซูเปอร์แมนเลวเล็กซ์ลูเทอร์ก็เป็นโทนี่สตาร์กเลวประมาณนั้นนะครับตัวเล็กซ์ลูเทอร์เนี่ยมันจะมีมีเงินเยอะถูกไหมครับและมีทีมนักวิจัยค้นคว้าเฮียอะไรของตัวเองสร้างชุดเกราะเอาง่ายๆเถอะเล็กซ์ลูเทอร์มันจะมีชุดเกราะของตัวเองด้วยนะครับที่ออกมาอย่างเช่นแบบ War Suit Lexo Suit อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ถูกสร้างมาเพื่อทำให้มันใส่แล้วมีความสามารถที่ไปต่อกรกับซูเปอร์แมนได้ไอ้พวกทหารแรปเตอร์เนี่ยเล็กซ์ลูเทอร์ก็ลงทุนสร้างชุดเกราะให้ไอ้พวกนี้เหมือนกันซึ่งสเปคของชุดสูทที่พวกทหารแรปเตอร์ใส่เนี่ยมันยังไม่มีข้อมูลหลุดออกมาแต่ชุดเกราะของเล็กซ์ลูเทอร์ทุกชุดนะนะมันจะมีไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ตามอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่า status ขั้นพื้นฐานทุกสูทก็ต้องมีไม่ว่าจะเป็นมันใส่หรือลูกน้องกูใส่ stat นี้ต้องมีมีพละกำลังและทนทานเหนือมนุษย์ไอ้พละกำลังและทนทานเหนือมนุษย์เนี่ยเป็น stat พื้นฐานที่ถูกสร้างขึ้น based on จากซูเปอร์แมนเลยเออแบบใครใส่ชุดนี้ก็คือจะมีพละกำลังต่อสู้ฟัดเหวี่ยงกับซูเปอร์แมนได้เลยนะครับผมแล้วก็ทนทานทนทานเหนือมนุษย์ไอ้ทนทานเหนือมนุษย์เนี่ย มันจะมีมุกตลกตลกกันนะที่แฟน comic เขาแซวๆกันก็คือชุดของไอเล็กซ์ลูเทอร์ ไอ war suit ตัวเนี้ย มันเป็นชุดที่มึงลงทุนเป็นเป็นพันล้านอะเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านคือแพงจัดมึงสร้างทุกอย่างอีสัตว์ไม่สร้างหมวก <laughs> ฝ่ายเอ้ยเหมือนมึงทำรถทำฟ้าบทุกอย่างแต่ไม่ทำประตู อีสัตว์โต้ลมไปดิ <laughs> แต่มันจะมีเหมือนคล้ายๆคล้ายๆกับ barrier เออคล้ายๆกับ barrier ดูดซับแรง เพราะฉะนั้นนะครับจากซีนที่เราเห็นว่ามันจะมีพวกหนึ่งในแรปเตอร์ที่โดนซูเปอร์แมนต่อยแล้วฟันโยกอะไรอย่างเงี้ยฟังก์ชันก็น่าจะอ้างอิงกันจากใน comic ก็คือคล้ายๆกับมีคล้ายๆเป็น barrier คล้ายซับแรงเออซับแรงของซูเปอร์แมนนั่นขนาดซับแล้ว feel นั้นอะเออผมว่าน่าจะคล้ายๆกันแบบนั่นขนาดซับแล้วนะเออก็ยังแบบฟันร่วงอะไร <laughs> เด้งหน้าจอของโทรทัศน์ด้วยเฮียแม่งโคตรดีผมว่าไอซีนฟันร่วงเนี่ยป๋าเจมส์กันแม่งโคตรแสบเลยก็คือเอามาเล่นกับแบบ นึกภาพถ้าดู ทรี ดี อ่ะ ฟันมันน่าจะกระเด็นแบบ ใส่หน้าคนดูเลยอ่ะ เหมือนกับกระทบลูกตาเราแบบเป้งอะไรอย่างเงี้ย เออประมาณนั้นนะนึกภาพว่าจะเป็น ทรี ดี อ่ะ เออถ้าดูเป็น ทรี ดี ยิ่งเป็น โฟร์ ดี เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะน่าจะเจ๋งซูเปอร์แมนพอมีซีนนี้แล้วแม่งอยากดู โฟร์ ดี เลย ใช่ป่ะเออนะครับเพราะฉะนั้น stat พื้นฐานเรื่องพละกำลังและความทนทานเนี่ยน่าจะอ้างอิงจากใน comic อืมก็คือเห็นว่าไม่ใส่หมวกแบบนั้นน่ะแต่มันมี barrier ในการซับแรงอยู่แล้วก็บินได้อ่า stat พื้นฐานจะต้องมีต้องบินได้ stat พื้นฐานก็จะประมาณเนี้ยทุกชุดต้องมีนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดกีกีกูชุดทหารลูกน้องกูหรือชุดกูก็ตามไอ้ stat พื้นฐานเนี่ยก็มีแต่มันก็จะ advance ไปตามแบบเหมือนชุดของเล็กลูเทอร์เองอะไรอย่างเงี้ย war suit ของนางอ่ะก็จะมีแบบเหมือนมี missile มีสามารถรวบรวมพลังจากแสงอาทิตย์แล้วยิงเลเซอร์เหมือนคล้ายๆซูเปอร์แมนก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีอะไรอ่ะเหมือน ครั้งหนึ่งผมเคยเห็นเล่นกับเรื่องแบบควบคุมแบบทำให้ เหมือนสร้างภาพลวงตาอะไรก็มีนะ เออมันมีฟังก์ชันเยอะผมถึงบอกว่าเล็กลูเทอร์อ่ะอีกนัยหนึ่งมันจะคล้ายๆโทนี่สตาร์คมันพัฒนาชุดเกราะมาสู้กับซูเปอร์แมนอ่ะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ซีนหนึ่งเออซีนนี้นะครับซีนนี้จะเป็นเหมือนอ่าลุยส์เลนนะครับขับยาน ไอยานเนี้ยก็คือ T-Craft ไอยาน T-Craft เป็นยานของมิสเตอร์เทเลฟิกนะครับลุยส์เลนขับ T-Craft มากับข้างในนั่นก็เป็นทีมงานของทีมข่าว Daily Planet นั่นแหละไม่รู้จะรีบไปไหนแต่ที่แน่ๆก็คือการที่ลูอิสเลนได้ขับยาน T-Craft ของมิสเตอร์เทเลฟิกนั่นหมายความว่ามิสเตอร์เทเลฟิกก็น่าจะร่วมมือกับซูเปอร์แมนโดยที่อนุญาตให้ลูอิสเลนใช้ยานเพื่อการอะไรบางอย่างจริงๆมันก็เป็นเหมือนซีนที่ค่อนข้างที่จะ เน้นย้ำนะว่าซูเปอร์แมนสู้กับเล็กซ์ลูเทอร์เนี่ยไม่ได้สู้เพียงลำพังยังมีทีม Justice League International คอยช่วยเหลืออยู่ด้วยถ้าใครจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ เท่ากับว่าเล็กซ์ลูเทอร์เนี่ยโดนรุมเลยนะ Justice League International เองก็อยู่ฝั่งซูเปอร์แมนแล้วเฮียแม่งมีเนี่ยมีกรีนแลนเทิร์นอีกมีมิสเตอร์เทเลฟิกมีฮอคเกิร์ลอะไรอีกโอ้โหแล้ว เล็กซ์ลูเทอร์ที่เป็นคนธรรมดาจะสู้ไง มึงไม่ต้องเป็นห่วงเล็กลูเทอร์ อีเฮียเนี่ยรวยรวยแบบรวยเข้าขั้นโกงเลย มันมีทั้งอำนาจเงิน มีทั้ง อำนาจ connection รัฐบาล รัฐบาลโกง นักการเมืองโกงหนุนหลังอะไรเงี้ยอู้เยอะ โอ้โห มึงมัน <laughs> แล้วก็อีกซีนหนึ่งที่ peak จัดๆก็คือเป็น Heat Vision ลำแสงจากตา แต่เป็นเหมือนเป็น full burst อะ เออ full burst แบบเปี้ยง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 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเป็นซีนที่ตัว ซูเปอร์แมนนะครับใช้ Heat Vision Full Burst เนี่ยใส่พวกแบบกีกีใส่พวกกีกีของเล็กลูเทอร์พวกแรปเตอร์ เออไอพวกแรปเตอร์นี่มันมีชุดซับแรงไง มันก็เลยเหมือนดึงดังดึงดังดังดังแบบยิงเลเซอร์ใส่แล้วก็ดึงดังดึงดังดึงดัง <laughs> กูถึงบอกว่าเจมส์กันเนี่ยแม่งบอกว่าไม่ตลกนะซูเปอร์แมนครั้งนี้เขาจริงจังนะ มีเล่าเรื่องการมงการเมืองซีเรียสกว่า Suicide Squad และ Guardian แน่นอน แต่ ตลกเฮีย ผมยังยืนยันอีกครั้งว่ายังไงซ่าเนี่ยลายเส้นเฮียก็ bad joke ว่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับในตัวอย่างใหม่เห็นข้อมูลเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เหลือเวลาอีกเดือนเดียวแล้ว ที่เราจะได้ดูกันจริงๆโคตรน่าดูเลย ผมตื่นเต้นมาก นะกับซูเปอร์แมนโคตรอยากดู ใครรู้สึกอย่างไรกับซูเปอร์แมนมั่ง หลังจากที่เห็นตัวอย่างล่าสุดอันนี้แล้วเปิดเผยข้อมูลมากขึ้น คุณรู้สึกโอเคไหมเออเป็นไงรู้สึกโอเคไหมรู้สึกน่าดูมากขึ้นไหมหรืออะไรยังไงคอมเมนต์แชร์กันด้านล่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรประทับใจหรือเหี้ยจับใจก็ตามมันจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอ คุณจะรู้ได้ไงครับก็ต้องไปดูด้วยตาคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยกับคุณหรือเปล่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ